คู่นี้เราทำพิธีเสร็จหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านแพงอยุธยามาพอดีครับแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองและท่านรองไทย ถวายเป็นพระราชกุศลเราภาคภูมิใจว่า ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ หลังจากบันทึกภาพแล้วขอเชิญท่านได้เข้าสู่มณฑลพิธีเพื่อ ร่วมพิธีสงฆ์เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ เสร็จพิธี ถวายพระราชกุศลแล้วครับ
อัธยาศัยจะ สัก5นะทำได้เลยนะครับทำได้เลยเอาหนูที่มาจากโรงเรียนต่างๆจะมารับทุนการศึกษาก็รวมหมู่กันเป็นคณะ เดี๋ยวคงมาตอนนี้พระมหา นะครับ พระมหาแดงวัดป่าชยันศรีหลวงพ่อพระอาจารย์เชิงพลวัดเขาตะแบงสุพรรณบุรีท่านมาแล้วก็ นี่ก็อยู่กับพี่ บางขุนนนท์ตั้งอยู่นี่ช่วยทุกโรงเรียนให้ส่ง ข้าวไปช่วยเป็นอาหารกลางวันทุกโรงเรียนในเขตบางกอกน้อยวันนี้ก็มารับทุนแล้วก็ในอำเภอพุทธมณฑลนี่นะครับที่นี่ด้วยวันนี้ก็จะรับไปอ้าวนี่นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ พอดีก็มีกันหลายๆท่าน วันนี้หลวงพ่ออุเทน นะครับหลวงพ่ออุเทนวัดท่าไม้ก็อยู่ที่นี่กับพวกเรา เมื่อไม่เกิน 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองหลังน้ำท่วมนี่นะครับวัดใหม่บุญเขตก็ได้จัดกิจกรรมใหญ่เหมือนกันคนในจังหวัดนครปฐมก็ไปร่วมบุญกันเยอะแยะนะไปร่วมบุญกันเยอะแยะวันนี้ก็ได้ท่านผู้เกียรติครับวันนี้นะครับเกียรติจาก คุณชินกรไกรราชนะครับคุณชินกรไกรราชที่ก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะผู้ที่มีบทบาทในเรื่องของเสียงเพลงถวายพ่อหลวงปวงชนนะครับตอนนี้ก็ ทำไว้เยอะทีเดียวหลายเพลงนะครับในช่วงลงทะเบียนกัน เขตตลิ่งชันมาแล้วครับนายกมือเล็กเขตตลิ่งชันมาแล้วลงทะเบียนก่อนเลยผมจะได้ปึ๊กเลย โรงเรียนอะไรครับ ช่วยวงกลมให้หน่อย นะเดี๋ยวเราให้พระเรียบร้อยก่อนเราก็แจกรางวัล เดี๋ยวขอเอาไว้ด้วยนะฮะ ได้ ครับอ้าวได้ เป็นไรครับ วัดประถมมาบุตร นะ อ๋อวัดประถมบุตรเฉยๆใช่ไหม วัดประถมบุตรอีกใช่ไหม
โรงเรียนก็มีระดับไม้เหรอ อ้าวไม่ใช่ เรา โอเค อ๋อผมไม่ใช่ที่ถือต่อเรา ก็ใช่เลย
อะยัมภะทัน
วันนี้เนื่องในวันเฉลิม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ 5 ธันวาคม ทางร้านเราได้จัดพิธีไหว้เช้า พิธีบวงสรวงเทพเทวดา มีสวดพุทธมนต์แล้วก็มีที่แจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียน แล้วก็ปล่อยโคกระบือ ปีนี้ปล่อย 19 ตัว มีผู้ร่วมมาด้วยในวันนี้เราก็จะไปสร้างโบสถ์ที่วัดท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสาคร เพราะวัตถุประสงค์ทำวันนี้เพราะว่าเราเกิดอยู่เมืองไทย เราก็รักในหลวงมากๆเพราะท่าน ทำมาตั้งแต่เรายังเด็กๆอยู่จนทุกวันนี้ เราถึงมีโอกาส มาตอบแทนท่านในวันนี้ เพื่อเป็นพระราชกุศลทุกอย่าง